ลาเต้เย็นนมโอ๊ตมิลค์รับเป็นชื่อไหน
ชื่อคุณหน่อยค่ะ
หน่อยนะคะ
แกชุดพวกเราพร้อมจะแบบนางเสือดาว เอาปืนจ้องอะจะยิงตรงนั้นอะ
เออ ต้องอะไรยิงตรงนี้
อ่าคุณแม่แล้วสุดๆ โอ้โห แก มาเห็นกับตา มาหาแล้ว Poocao Channel เมื่อสุริยนต์ยำสนธยา อีดอก
เกือบแล้วเนี่ย
Good morning ค่ะ น้องสาวปา เธอตื่นหรือยังเนี่ย
เฮียอะไรล่ะ
อ่ะ keyword แม่ผึ้ง ยังไงซีน้องสาววันนี้
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราก็จะไปหาแม่ผึ้งแล้วกูเปิดเลยเหรอตา
เปิดเลยเหี้ย
เราจะไปหาแม่ผึ้งกันนะคะ วันนี้
ใช
แม่ผึ้งก็คือคุณพุ่มพวงดวงจันทร์นะคะ
่ ใช่วันนี้นะคะก็คือเดี๋ยวเราจะมีทริป vlog one day สุพรรณบุรี ตามไม่สู้แสงสุดๆ ไปอาบน้ำแต่งตัวอะไรให้เรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวไปรับบุญรอดด้วยค่ะ
เจอกันค่ะ
วายลุงเสือดาว ลุงเอาลุง ล็อกประตูไม่ให้ลุงขึ้นมา
วันนี้นะคะพวกเราจะไปทำสิ่งที่เรียกว่าไปพบเจอแม่ผึ้งนะคะ คุณพุ่มพวงดวงจันทร์
วันนี้เป็นวันตายของแม่พุ่มพวงดวงจันทร์
ใช่วันครบรอบพอดีแกความเลิศเคยรู้ปะต้องเท้าความก่อน
เออ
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 ว่าการที่เรามาถึงวันนี้ได้อะมันมีวันหนึ่งที่วิเวียนมาบ้านฉันเนาะแล้วชีเราก็มาอัปเดตกันว่าแบบเออไปดูดวงมาแล้วเหมือนแบบหมอดูทักใช่ไหม
เออ อืม
ว่า
คุณเขาบอกว่าหน้าเหมือนพุ่มพวงเลยนะคะล้อเล่น
ฮะจริงเหรอ
อันนี้เป็นชาวเน็ตที่แบบว่าทักมาตลอดเออแบบใน
ชาวเน็ตบอก
TikTok อะไรเงี้ยแต่ฉันก็ไม่ได้อะไร แต่ว่าหมอดูทักว่าแบบเอ้ยนี่ปกติเป็นคนที่บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรหรือเปล่าเวียนก็บอกว่าเอ้ยแบบเวียนไม่ได้แบบ
บูชาเลย
บูชาเลยอะไรเงี้ยพี่หมอดูคนเนี้ยบอกว่าอันนี้แบบขึ้นแล้วแต่วิจารณญาณนะคะ บอกว่าเนี่ยแม่ผึ้งอ่ะเรียกให้ไปหานะ แบบเขาว่าชอบมากเลยอะไรอย่างเงี้ยอ่ะ
อืมเขาชอบหนูมากเลย
เขาชอบดูมากเลยอะไรอย่างเงี้ยให้ไปหาแบบมันจะปังขึ้นอะไรอย่างงี้ใช่ปะฉันก็แบบเอ้ย คิดไปเองหรือเปล่าไม่ได้อะไรหรอกแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยนะคะฉันไปที่ไหนอะก็เห็นแม่ผึ้งตลอดเลยเว้ยเธอ
อืม ใช
คือ่ แบบเป็นแผ่นเสียง
เป็นรูปเหรอ
เออใช่แบบ
เอามาในทุกรูปแบบอะ
มาในทุกรูปแบบเธอแบบว่าฉันไปนอนบ้านพี่
4DX
ก็แบบเจอแผ่นเสียง ฉันไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยมีปฏิทินที่แบบเขียนวันตายของแม่พุ่มอะไรเงี้ยมันมี give a sign จริงๆ
มีจริงนะ
อะไรอย่างเงี้ยก็เลยมาเล่าให้พี่ภูเขาฟังแล้วพี่บอกว่าเอ้ยแบบหรือว่าไปหรือเปล่าเพราะอยู่ใกล้บ้านชีอะไรเงี้ย
เออฉันก็เลยฉันก็เลยเอ๊ะขึ้นมาว่างั้นเราไปกันไหมเพราะว่าบ้านเราอยู่สายหนึ่งเนาะไปสุพรรณบุรีมันก็แบบแป๊บแป๊บหนึ่งชั่วโมงครึ่งเราก็นัดกันว่าเออมึงวันที่กูว่างอ่ะคือวันที่
เออ
13 แล้วอีวิเวียนก็เลยบอกว่า
อืม
13 ก็ว่างเหมือนกัน ซึ่งเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่า meaning ของ 13 มิถุนาคืออะไร วันหนึ่งก็นั่งเล่นอยู่ในบ้านแล้วเปิดทีวีสักพักหนึ่งในข่าวทีวีบอกว่า 13 มิถุนายนคือวันครบรอบวันเสียชีวิตของแม่ผึ้งพุ่มพวงดวงจันทร์กูแบบวิเวียน
เออ อ้า
มึงรู้ไหม
เออไม่รู้
แล้วคือแบบมันช็อกกับมึงว่าแบบคือร้อยวันพันปีคือเราไม่เคยคิดว่าเราจะไปจะไปไหว้แม่ผึ้งอ่ะมึง
อืม
แล้วคือวันที่เรานัดกันแล้วเราตรงกันแค่วันเดียวแล้วอยู่ดีเราเอ่ยขึ้นมามันคือวันนี้เลยอ่ะมึง
เออ เออ อันนี้บอกแม่ผึ้งไปก่อนนะคะ คือจริงๆพวกหนูอะคือแบบ คือชอบเล่นเป็นแม่ผึ้งมาตลอดเลย ตอน
Snatch Game
มีการ cover cosplay ใดๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
แม่ก็คือหนึ่งบุคคลที่แบบที่ร้องเพลงแบบเพราะมาก
เออ เห็นไหมล่ะ
คิดดูดิเขาตายไปสามสิบกว่าปียังไม่ได้ฟังเพลงเลยตอนเนี้ย
อืม
ทุกคนร้องได้
แม่กระเทยของจริง แม่กระเทยแบบมาก่อนการอ่ะ
แม่กระเทยบอกฉันอย่าร้องไห้
มีจริง ซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะไปกันที่วัดทับกระดานนะคะ ซึ่งเขาบอกว่าจะเป็นช่วงที่เขาจัดงานอยู่ด้วยอะก็เดี๋ยว
เออ
on the way นะคะขับรถไปกัน
ได
เดี๋ยวดูกัน้ว่าระหว่างทางเจออะไร ทุกคนเราแวะปั๊มนะคะเดี๋ยวเราเติมเติมกาแฟคาเซ่เลือกกันก่อนนะคะ ชอบมากเลยอยากการแวะปั๊มอ่ะ ขออนุญาตสั่งนะคะ white chocolate mocha แก้วใหญ่เย็นไม่รับวิปครีม หวานปกติเพิ่มกาแฟสองช็อต ปกติเขาเพิ่มกันกันถึงสองช็อตปะคะ
ส่วนมากก็ไม่ค่อยเพิ่มเท่าไหร่ค่ะลูกค้าก็มีช็อตกาแฟอยู่นี้อยู่แล้วค่ะ
แต่ว่ามันไม่พอคุณพี่เอามาอีกสอง
ไม่พอไม่เข้มพอ อีกสองได้ค่ะ
เลยแค่แต่แกรดนะวันเนี้ยน่ารักอะเนี่ย
white choc เป็นชื่ออะไรดีคะ
ชื่อภูเขาค่ะชื่อภูเขา
อันนี้ลาเต้เย็นนม oat milk รับเป็นชื่ออะไรดีคะ
ชื่อคุณหน่อยค่ะ
หน่อยนะคะ
จริงๆ หน่อยนี่ไม่ใช่วิเวียนเนาะมันเป็นของเพื่อนวิ
นะ คุณพี่ค่ะ มีคนที่แบบชื่อแปลกที่สุดในการที่จะมาสั่งกาแฟคือชื่ออะไรคะ
เขาเอาชื่อศิลปินมาตั้งเลยค่ะจีมินค่ะลูกค้าเมื่อวานหนูเพิ่งเจอไว้ค่ะ
อ่า อ๋อเหรอ แบบว่า BTS เหรอ
ใช่ค่ะ
แรงมาก
อุ้ยแกรู้จักด้วย
คุณพี่ก็เป็นอาร์มี่เหรอ
อามีค่ะ
เมนใครคะ
ชูก้า
อ่าเห็นไหมซูก้าซูการูนอ๋อ คนละคนเหรอ แกนี่มันคือความสลวนในการแวะปั๊มจริงๆเหรอ
แกมันเหมือนเป็นกิจกรรมครอบครัวเว้ยเวลาแบบว่าลงปั๊มทีหนึ่งอะไรเงี้ยเออมันคือแบบ
มันเหมือนกิจกรรมครอบครัวจริงมันแบบ
แยกไปนู่นไปนี่อะไรเงี้ย
มัน มันเหมือนการแบบป้าไปกันเถอะอะไรอย่างเงี้ยมึงแบบ
มันเหมือนเป็นด่านเดินนึกออกว่าแบบ
ใช่
ถึงด่านปั๊มแล้วเล่นอะไรกันดี
ก็คอมันแห้งที่ก็มันแห้งเพราะเอาแต่นอนร้องไห้
ก็ขอมันแห้งก็ขอมันแห้งก็มัน ร้องไห้ เสียใจได้แต่กลืนน้ำตา พศหกเก้า ได้โปรดพูดความจริงให้ฉันได้ยินว่ารักกันจริงก่อนที่จะไป
มึงรอดนตรีด้วย
อีกครั้ง
หากจะลังต้อง
จะจะลังต้องเหตุจำเป็น
ไม่อยากลัง
อันนี้เราวิเคราะห์ได้ว่าเอ่อผู้หญิงเป็นคนที่แบบทะนงตัวมาก
ในความหวัง ใช่
ไม่ใช่เจ้าน้ำตา ไปเถอะไปเถอะไปไปซะไปให้ไกลๆไม่รู้ตอนนี้ไม่รู้อยู่ที่ไหน
อีดอก ร้องเพลงจนลืมดูถนนแล้วตอนนี้กูพาอยู่มาไหนก็ไม่รู้ว่ามันน่ากลัวสุดๆแม่อุ้ยแก feeling มันคือแบบ
เล่นอะอะไร เลย
road trip วัยรุ่นอเมริกาส
วัยรุ่นเมุกาเมกาบางนา
ดๆตอนนี้คือ feeling มันเลิศเนาะมึงแบบมากับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยแบบปล่อยใจฟังเพลงน่ารักน่ารัก
ใช่แล้วก็มีรถตามมาข้างหลังเรา
ความสุขเรามันง่ายแค่นี้เองทุกคน
โอ้ยเหี้ยความสุขง่ายๆ
romanticize บ้างทั้งนั้นที่จะข้างในกลัวชิบหายเลยอีดอก
สุด
ถ้ามาเย็นกว่านี้อีกนิดเดียวนะอีดอก
พี่แจ็คสวัสดีค่ะครับ ค่อยๆเล่าครับโทรมาครั้งแรกหรือเปล่า
เราเคยคุยกันครั้งแรกหรือเปล่านะครับ
ค่อยๆเล่านะครับ
อ่าตอนนี้ใช้ small talk ไหมเอ่ย ถึงแล้ว
นี่ค่ะเป็นการเตรียมตัวเตรียมคอสตูม
ถ้าเกิดสมมตินึกถึงแม่ผึ้งพุ่มพวงดวงจันทร์อะมันต้องเป็น item เสือดาวเสือ
เท่านั้น
มันเป็นชุดที่เขาใส่โชว์เว้ย
ใช่มันเป็นชุดที่เขาใส่
ใช่
ที่
โชว์
แล้ว
แบบว่าน่าจะดังที่
แล้วคนจำไม่แบบมันแม่บึ้งเธอหน้าเนื้อใจเสือ
เออ หน่าเนื้อใจเสือเชื่อไม่ได้ พี่เสกด้วยซ้ำ
คือเพลงไม่ใช่แม่ผึ้ง
ส่วนใหญ่นะคะ เวียนอะชอบเพลงของแม่ผึ้งที่เกี่ยวกับการเป็นเมียน้อยเว้ยเธอ
เออ เช่น
แบบเรื่องเพศไม่เช่นแบบ กระแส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 ของมาซีมันจะมีท่อนที่แบบว่า
นัดเจอที่หน้าเบอร์อย่างเงี้ย
เอออะไรอย่างนั้นน่ะนึกออกไหมมันแบบปลาปลาขานี่คือแม่ผึ้งปะ
มันเลิศ ไม่ได้อยู่เยอะๆป่าสั่งอะไรหรือยัง
ใช่ ซึ่งเขารู้จักกันด้วยซ้ำ
แหมรู้ใจจังสั่งที่หนูชอบ
เออ
แป๊ะแซะปลาช่อนตัวใหญ่
ปะแสะแปะสะค่ะ
บ้าแต่แม่
ปะแสะไม่มีค่ะ แกชุดพวกเราพร้อมจะแบบนางเสือดาว
อะไรไม่พูดเลยนะ
เดี๋ยวเราเดินเข้าไปในวัดกันเลย แกตอนนี้ก็คือเราจะอยู่ตรงทางเข้า
ใช่
วัดทับกระดานเออ ตรงนี้เขาจะมีแบบร้านรวงมาขายนี่เต็มเลย
ใช่อุ้ยไก่ย่างบางบาน
บางตาลแต่เป็นตอบตาลค่ะ ตอบตาลค่ะตอบตาลค่ะ
ใครยะ
ตอบตาลค่ะ
มึงอยู่ดิ มึงคือแบบของขายมันเยอะสุดๆเลยอะกลางวันมันอาจจะแบบยังไม่ได้เปิดมากมายอะไรอย่างเงี้ย
ไหวก่อนมาดูกันก่อน
เอาถ่ายรูปได้เลยค่ะ
หนึ่งสอง
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ตอนนี้กำลังถามทางไปรูปปั้นแม่ผึ้งเขาเรียกว่ารูปปั้นไหมอ๋อเป็นศาล
แล้วแล้วข้างหลังเนี้ยจะจะเป็นโกดอะค่ะของแม่ผึ้ง
โอเค
แต่ส่วนใหญ่คนจะไปที่นั่นกันนะที่หนึ่ง แล้วก็จะมาตรงหลัง
ซึ่งมีสิบสามหุ่นเลยเหรอคะ
เลิศ
คือสิบสามหุ่นไม่ได้อยู่ในจุดเดียวกันด้วย
ไม่ได้จุดเดียวกันด้วย
แยกกัน
เป็น feel ด่าน
โอเคครับ
เป็นจุดที่หลัก
ขอบคุณค่ะ แกถ้าเกิดมีหนึ่งอันจะเรียกว่าโกรธแต่ถ้ามีสิบห้าอันจะเรียกว่าโกรธมาก
ฮะ
แกแต่มันมี fun fact ข้อหนึ่งนะเว้ย ฉันว่าในในเรื่องของการพยากรณ์อากาศอะ
อ่า
แม่ค้าเชื่อได้กว่ากรมอุตุ
ใช่
แกถ้าเกิดสมมติว่าเห็นแม่ค้าเริ่มแบบพับผ้าพับของ
เขารู้
เออ
อย่างเงี้ย
เออ
คือเรารู้ได้เลยคือแบบ
เอาตรงๆ คือกรมอุตุต้องมาดูงานนะ
ใช่ อันนี้พูดจริงๆ มึงแบบแกมันมีทุกแยกทุกซอกทุกซอยเลยอะ
แรกก็รู้
แกมีนวดเท้าด้วย
จำเป็น
ถ้าอยากใครเดินจนเมื่อยก็มีเมื่อนวดเท้าตรงนี้ด้วย ถึงแล้ว
แกนี่นะเหรอที่
องค์นี้เป็นพระประหลาด
มันอลังการสุด
แกไม่เล่นนะ
องค์นี้เป็นพระอา
ๆ โอ้โหแก
ที่ท่านได้รู้อะนะได้รู้นะก็ได้อยู่ฝั่งองค์ไหนก็ได้องค์ใกล้ๆเนี่ยก็อยู่ฝั่งทางนี้นะน้องนางรำเราก็เป็นนางทรง
มาเห็นกับตา รูปแม่ผึ้งเต็มเลย รูปนี้คือรูปของเราเลยอะ กระบวนการหลังจากนี้เดี๋ยวจะให้บุญรอดเป็นคนไกด์แล้ว เพราะว่าบุญรอดจะชำนาญ
เหลือแม่ได้ของว่างมันผมผม
อ่าแจกลางเยอะ
เออต้นนี้คือต้นไทรปะเขาบอก
เพื่อตำรวจคนก็มีใครเดินไม่ถึงแต่องค์เนี้ย
ต้นไทรแล้วเขาประดับประดาไปด้วยแบบสบายและดอกไม้
ถ้าฝากต้อง
อ๋อ
เป็นนุ่งตะโลงแล้วก็นึกว่าเป็น
ตลกเลยเราอ่ะ
เราก็นึกว่าเป็นม้าเออเออเขาทำไมพูดชัดละนะนุ่งไหลนานแล้วนะถึงจะผ้าเป็นดอกเลยนะโอ้ผ้าเป็นดอกนางพญาเสือดาวโอ้ฉันอาไม่ถึงตัวเอง
ทำใจให้สบายเธอ
จะให้เริ่มเลยปะ
ใส่เลย
แกจะให้ฉันเริ่มปะฉัน
ไม่เป็นไรอ่ะ
ล่าล่าสุดแซวออกมายิ่ง
ฉันทำได้ดีนะ
ไม่ทำผมไม่เป็นไรโอเค
กว่าเออนอนพีซีสุดๆปะ
อ่าว่า
ไม่เป็นไรอาจจะไม่ดี
เออ อาจจะอาจจะพอดีเหรอ เธอเดี๋ยวเราจะไปดูหุ่นรูปปั้นแม่ผึ้งนะคะ แล้ววันเนี้ยช่างภาพสื่อมวลชนอะเยอะมาก
นะ
แล้วคือตอนนี้เป็นช่วงกลางวันประมาณกี่โมงวะเที่ยง
สามกลับไปแล้วครับ
คนก็เยอะขนาดนี้แล้วฉันเชื่อว่าในช่วงเวลากลางคืนก็คือ
นะ มาจากสงขลาคนใต้แล้ว
คนเยอะมากเลยเออ
คนจะฉ่ำสุด
มาจากอ่าจันทบุรีทำมาแล้วเลยขอ้
ๆมาหาแล ว
เธอนางสวยเนาะดิ
ขอบคุณขอบใจพี่แก้วพี่แก้วเนี่ย
สุดๆ แกฉันจะได้เห็นกับตาตัวเองแล้วเว้ย ว้าว
สามร้อยกว่า
แกแต่แบบแม่ผึ้งเขาสวยเนาะเครื่องหน้าแบบ มันมีความหวานและความแซ่บอะแกแม่เรียกเราแล้วกับลายเสือ
ฉันเรียกชื่อ
เป็นไงบ้าง
เฮ้ยจะร้องไห้คือแบบว่าฉันอะเคยตามแบบชีวิตของคุณแม่พุ่มพวงใช่ป่ะแล้วฉันรู้สึกว่าแบบเพลงแบบโลกของผึ้งอะไรของชีอะไรเงี้ยมันก็จะมีความ
แกมันเรียกน้ำตาสุดๆเนาะ
touch เออมันแบบแกดูดิจะร้องไห้อะไรเงี้ยการเป็นศิลปินหรือแบบเป็นที่พวกเราเป็นอยู่อะไรเงี้ยเธอนอกจากการอาศัยความพยายามมันยังมีความอดทนอะไรบางอย่างด้วยนึกออกปะแล้ว
เออ ใช่ ร่วมกับ talent พรสวรรค์แล้วแบบ
เออ talent แล้วอะไร มันมีตัวอย่างคนในสายอาชีพเราอะที่ได้รับการยอมรับเมื่อตายไป ถึงเราจะสู้ไม่เท่าเขาหรืออะไรยังไงนะแต่ใดๆก็คือสวยมาก
แล้วก็ สุดๆแกคำว่าสวยตาแตกมีจริงอะรูปปั้นคือสวยตาแตกมากแล้วแบบ
เป็นแบบสวยหน้าคมอะ
พลังศรัทธาพลังความรักของผู้คนอะไรอย่างเงี้ย
เหนือสิ่งนั้นก็คือชื่นชมคนที่จัดสารนะคะ เพราะว่ามันมีความดิสโก้ มันมีความแบบ chandelier มันมีไฟ
ใช่ อันนี้พูดจริง ๆ คือมันสวยเลยอะ
เออ
ถ้าเกิดหนูยิงโดนน้ำส้มหนูก็จะได้น้ำส้มใช่ไหมคุณแม่ แกตอนเด็กฉันชอบเอาไปแช่ช่อง freeze สุดๆแบบเนี้ย
เอาเลยเหนียวเต็มที่เลย
เอาปืนจ้องอะจะยิงตรงนั้นอะ
ยิงตรงนี้
อ่า คุณแม่แล้วสุด
เอาปืนจ้องเราจะยิงตรงนั้นนะเอาปืนจ้องเราจะยิงตรงนี้
ๆว้ายแล้วก็ตกใจตื่น
อ้ายแล้วก็ตกใจตื่นว้าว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 
ฮะ
มันยิงอะไรวะเนี่ย
เดนมี
แกปืนเทวดาปะ
เฮ้ย
นักรบนิรนามแห่งสยามเมืองยิ้ม
จากตรงนี้
เฮ้ยเฮ้ย
แกถ้าสองตัวเราจะได้น้ำส้มขวดหนึ่งนะแกทำเพื่อฉันหน่อย มึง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 ด้านหลังมีน้ำส้มขาย อันนี้สามชุดห้าสิบแต่น้ำส้มด้านหลังคนละสิบบาท คุณแม่คะ อันนี้รู้กันแต่เราเลยนะ
เออรู้ตั้งแต่เราเลยแม่
อันนี้ขายแพ็คเท่าไหร่คะคอแห้งสุดๆ
อ้าวขอแห้งใช่ไหมเอาเดินก่อนเลย
แล้ว อุ้ยอุ้ยรอเล่นคุณแม่ คุณแม่ใจดีจังเลยอุ้ยขอบคุณมากเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ น่ารักจังเลยค่ะคุณแม่ส้มใส่น้ำผึ้งล่าสุดกรุ๊ปไลน์บ้านบุญรอดเด้งใช่ป่ะแล้วคืออะไรหันมาดูดิ อ๋อ บ้านบุญรอดก็มาที่นี่เหมือนกันในวันเดียวกัน แกแล้วแกอยู่บ้านเดียวกันทำไมแต่แกไม่คุยกันอ่ะ
ไม่ไม่บอกกู
แล้วเธอบอกแม่ป่ะว่าเธอมานี่
บอกบอกว่ามันนี่
แต่แม่ไม่บอกเธอว่าแม่มานี่
เออบ้า
แกเป็นครอบครัวเดียวกันจริงปะเนี่ย
ไม่แยกกันมาแยกกันมา
อ๋อแยกกันมาเหรอ
ตามวิว
แรงมาก
ไปบ้านญาติฉันมาจ้ะ
อยู่บ้านไม่เจอเจอที่นี่ แล้วแม่รู้ป่ะว่าหนูจะมาที่นี่
ไม่รู้
เอ้า ครอบครัวตัวป่วนอยู่บ้านไม่เจอ
ก็มันไม่ได้บอก
ต้องออกจากบ้านมาร้อยกว่าโลถึงจะเจอ แม่ไปนู่นมายังไปดูรูปปั้นมายังคะแล้วจะไปไหนกันต่อกลับบ้านเลยปะคะ ไปแล้วค่ะแม่แม่บ๊ายบาย เดี๋ยวเอาไอ้รอดไปเที่ยวต่อ มึงซื้ออะไรกัน
น้ำลำไย
น้ำลำไยขอบคุณนะ
อะไรใหญ่เยอะนะครับ
Poocao Channel ของแท
คุณพี่บอกแล้วนะคะว่าพร้อมขายแล้วเร็วๆคุณแม่มาเจ้าใส่
้ ต้องมีพุทธซื้อหวยจากบุญรอด เอ้า ว้าย แม่มาทำอะไรแถวนี้เนี่ย จะมาทำอะไรอีกอ่ะ
เป็น FC พวกเธอไง
บุญรอดถ้าเกิดสมมติ อันนี้เธอถูกอีกเธอจะกลับมานี่อีกปะ
ไม่ได้ทำการบ้านมา
ไม่มาแล้วแก
ใช่เหรอ แกก็คือว่าใครที่ดูคลิปนี้แล้วก็อยากมาในในส่วนของปีหน้าก็มาได้นะคะ
เออ มาคือต้องสนุกแน่เลยอ่ะ
เออก็คือน่าจะม่วนเพราะมันดูแบบมันมีสวนสนุกอะมันมีแบบว่าชิงช้าสวรรค์มีเครื่องเล่น
เออ
แกล่าสุดตัวป่วน คือแฟนฉันไปซื้อมะม่วงมา
อ่ะ อืม
แกมะม่วงเสียเว้ยแล้วแพงด้วยนะ คือมันมันเสียไม่ได้เลยใช่ไหมโอเคทิ้งไป
ไม่ได้เลยอ่ะ กินไม่ได้เลย
ก็เป็น lesson learn นะคะว่าทุกคน
ที่ทำบุญไปแล้วกันคือแบบเออดูดิ
แกนี่มันคืองานบุญนะเว้ยแล้วถ้าแบบแกอย่ามาหากินกันแบบนี้เลยเชื่อฉัน
คือเราขายเวอร์
อ่า ทุกคนเราออกมาจากวัดทับกระดานแล้วนะคะ แล้วก็ขับรถมาประมาณ
ประมาณสิบกิโล
เพราะว่าร้านนี้เราจะมากินข้าวกันเพื่อเพราะบุญรอดบอกว่าร้านนี้อร่อยชื่อร้านว่าป้ากับแม่บอกแล้วชื่อป้ากับแม่ได้ไงป้ากับแม่ไม่ได้มา
ใช่ ผมไม่ได้บอก เออ เขาอยู่นู่นไง
จบนี่ค่ะส่งคิดแกงปลาอาหารมื้อครอบครัวสุดๆ ขับรถตามกันมาอ่ะทุกคนอันนี้มือมือแรกของวันปะเนี่ยเออเรามากินกันนะคะ
มา ไม่ได้ของวัน
ที่ร้านสมคิดแกงป่า เป็นอาหารแบบว่าบ้านๆเลยชอบมากอะไรอย่างเงี้ยแกแล้ว
เหมือนบ้านเลย
visual มันเป็นเราสุดๆปะวิเวียนแกแต่ขอเมาส์ในอยเหอะเพราะว่าเมื่อกี้ใช่ปะเราออกมาจากงาน
เออ
เออ
เอาจริงๆปะเราไปด้วยใจเบิกบานตั้งแต่เช้าเลย
เปิดเพลงแบบจอ
ร้องเพลงเป็นสิบอัลบั้ม
คือเรา joy เราปล่อยใจเราแบบว่าเบิกบานสุดๆ แต่ไปถึงอะคือสรรพสิ่งช็อต feel มาก
ๆถึงแล้วปุ๊บฝันแรกคือคุณลงมกรายก
อืม
คุณลุงมาคาไทยจับไมเซลแรงบุญรอด
เออถามคำแรกว่าและ
เขาถามว่ามาจากไหน
เออ อะไรอย่างนั้นอะ
แล้วก็มองเนี่ย
ก็มองเอ่อกระโปรงบุญรอดที่ใส่ลายเสือ
มองกระบงไม่เสือ เออผมต้องก็จะลง
เออเห็นนุ่งสโรงนึกว่า
ใช่ เห็นนึกว่าสโลกนึกว่าคนพม่าอะไรอย่างเงี้ย
นึกว่าคนพม่าพูด
ผู้ชัดจังเลย
พูดชัดจังเลย
แล้วก็แบบแล้วก็ขยี้แบบว่าออกไมค์ฉ่ำอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แบบเออโอเคเขาอาจจะแบบว่าไม่
ไม่รู้ความเหรอ
เออ อาจจะยังแบบเออ
เขาอาจจะคุ้นชินกับการพูดจาอะไรแบบนั้น
เออ
แล้วก็รู้สึกว่าเป็นเรื่องตลก
ใช่ และช็อต feel ต่อที่สองก็คือผู้ช่วยฉันไปซื้อมะม่วงมะม่วง
มีมะม่วง
กะกินให้อร่อยเลยไอ้เหี้ยขับรถมาเหนื่อยกินให้
หนึ่งลูก
หนึ่งลูกห้าสิบบาทคือแพงมากค่า
ฉ่ำเปรี้ยวจี๊ด
ห้าสิบบาท
แม่เออ
จะขึ้นรถจะกิน อ๋อเน่า
เออ
มันไม่ใช่เป็นมะม่วง fresh fresh อะมึง
ไม่ใช่มะม่วงยม
รู้ซีด
แล้วมีกลิ่นเปรี้ยวแล้วอะไรอย่างเงี้ย
รู้สึกแบบแย่มาก
โอ้เสียใจอ่ะ
ห้าสิบบาทมันแพงนะ
แล้วบุญรอด บุญรอดก็คือหิวน้ำคอแห้งใช่ปะ
เออเป็นลำไย
ก็เลยอยากจะ F น้ำลำไย
หวานหวานชื่นใจ
จะดูดได้สดชื่นเลย
หวานหวานๆชื่นใจ
มันลำไยเน่าอ่ะ
ก็คือน้ำลำไยเปรี้ยวสุดๆ
ลำไยค้างคืน
นี่ไง
แล้วก็มีน้ำสมุนไพรที่เดินตามแล้วก็ถามว่าไม่ซื้อหนูเหรอพี่ไม่ซื้อหนูเหรอพี่แล้วก็เดินตามเราทุกย่างก้าว
เออ
เป็น feel นางกดดัน
ซึ่งเราก็อาจจะไม่ได้ถ่ายมาให้
นี่
อันนี้แบบเป็นข้อสังเกตนะคะ คือแบบพอมันเป็นจัดงานวัดใหญ่ๆแบบนี้ใช่ไหมเธอแม่ค้าหรือว่าคนที่เข้ามาขายมันไม่ใช่คนในพื้นที่อะเธอ
เออแต่มัน
เออมันแบบมากหน้า
เออเขา
คนข้างนอกม
หลายต
อาจจะเป็นขาจรที่
า
า
เข้ามาขายอย่างเงี้ยหลอกขายไปซะทำให้มันเสร็จอะเราตั้งใจไปอะเธอนึกออกป่ะแบบอี
แต่มันไม่น่ารักเนาะ
อืม
ดอกกูกะดูดได้ฉ่ำกูกะกินได้เปรี้ยวจี๊ดปี๊ดเดี๋ยว
เออ
น้ำลำไยรสเปรี้ยวยายรอดอย่างเงี้ยซื้อลอตเตอรี่ก็ต้องมาดูไส้ข้างในว่าแบบเป็นเลขเดียวกันหรือเปล่าเดี๋ยวโดนยัด
ก็ บูด
เออ
ไส้อะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหม
มึงน่ากลัวมากเลย
ถ้าพูดกันในแบบว่าลักษณะของว่าบริบทของชาวพุทธอะและนี่คือในวัดอะแกแกทำกันอย่างนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ยฝากถึงคนที่แบบไปเที่ยวงานวัดแล้วกันไม่ไม่ใช่แค่แบบงานนี้หรอกหรือว่างานนี้ในปีหน้าด้วย
เออในวัดอะ
คือแบบเราในฐานะผู้ที่ไปร่วมงานอะก็แบบดูแลตัวเองด้วยนะคะ แกงปลาไก่น่ากินมากคุณแม่
เลิศมากผมต้อง
เลิศอันนี้ยำสามกรอบ
น่ากินมากเลยนะ
ยำสามกรอบที่มันเป็นยำแล้วมันเป็นปลาเป็นกุ้งจริง
ใช่ มันเป็น feel แบบ
ๆอ่ะ
แกอันนี้มีชื่อว่าไก่เทวดานะคะ
แม่เลย
มันตัวใหญ่มาก
แม่นี่คือปลาวาฬปะคะ ปลาช่อนลุยสวน
แล้วคุณแม่รอให้ยกออก
ใหญ่มาก
ปลาช่อนลุยสวนมันสะใจอ่ะ เพราะว่าแต่มันหวานนำนะ แต่ว่าคือชีให้ผักเยอะมากแล้วเครื่องอะไรต่างๆคือมันฟูยำมะเขือยาว
ชอบกินสุดๆ
โอ้ my
โอ้โห สั่งกันแบบตัวป่วนสุดๆมันเป็น
อุ้ยน่ากินน่ะ
signature เลยปะมันเลิศสุดๆอ่ะ ขออนุญาต survey รสชาติก่อน ถ้าเกิดสมมติว่ามันอร่อยแบบสุดๆอ่ะ จะพาแชมเปญมากิน เดี๋ยวให้แชมเปญดูฟุตพวกนี้
น่ากินเนอะน่ากินเนอะเนี่ยมาเริ่มเลย
ไป น้ำพริกอันเนี้ยมันคืออะไรเหมือนเหมือนคล้ายๆพริกหนุ่มแต่มันเป็นแมงดา
อ่าลอง
เฮ้ยอร่อยมาก มันหอมแมงดาแบบมันมันหอมแบบไม่ฉุนอ่ะ อร่อยมาก อร่อยมากๆไปขโมยน้ำต้มโคล้งมาจากโต๊ะแม่เฮ้ยต้มโคล้งอร่อยอ่ะ แกแกงป่าทำถึงนี่แกงไก่เทวดาอร่อยนะ วัยรุ่น bye bye ค่ะ ขับรถดีๆนะคะ เจอกันที่บ้านอ่าวันนี้ทุกคนรู้สึกยังไงกันบ้างคะ เดี๋ยวเรากำลังจะตีรถกลับกรุงเทพกันแล้ว
รู้สึกตอนนี้ happy แล้วค่ะเพราะว่าเราได้กินข้าวของอร่อย
เพราะว่า
ใช่
อร่อย
ตอนแรกก็มุยมุยจน
รู้สึกวันนี้สนุกครับ
happy แล้วเพราะว่าอาหารอร่อยมาก
ใช
และ overall วันนี้เป็นไงบ้างพี่บุญรอด
่
happy เพราะได้มากับน้องสาววิเวียนแล้วก็ภูเขาแล้วก็น้องเฟิร์สไม่ได้มาอย่างนี้มานานๆครั้งหนึ่งนะทุกคน
ใช่ครับ
แล้วก็อยากมาหาแม่ผึ้งนานแล้วแต่ไม่มีโอกาสได้มา
อืม
วันนี้น่าสุประทับใจได้เจอแม่ผึ้งแล้วแม่ผึ้งสวยมาก
ใช
สด
่
รูปปั้นแบบปังมาก
feel joy ส่วนตัวฉันสิ่งที่ชอบที่สุดคือชอบการตกแต่งศาล
ใช่
ที่แบบว่าเป็น feel
decoration มันเวอร์สุดๆมันตื่นมันตื่นตาตื่นใจอ่ะ
เออ เป็น feel แบบว่าเอ้ยรู้เลยว่าเป็นนักร้อง มีการจัดแสงไฟระยิบระยับ แล้วก็รู้สึกว่าเออมันเข้าถึงได้ ก็ดีใจที่ได้มานะคะ แล้วก็อาหารอร่อยมาก
ฉันชอบนะการที่แบบว่าออกมาขับรถเป็นแบบว่าวันว่างๆหยุดๆอะไรเงี้ยก็คือออกมาแบบแกล้งอ่ะแบบไม่ต้องมี
อืม เออ
agenda อะไรมากมายก็ได้คือแบบว่าออกมาใช้เวลาผจญภัยร่วมกันในเวลาสั้นๆอะไรเงี้ยมันก็แบบมันเติมเต็มวันหยุด
ใช่
ซึ่งวันนี้ไม่ใช่วันหยุดด้วยซ้ำเออมันเติมเต็มวันใดวันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยฉันรู้สึกว่าเออทุกคนถ้าดูคลิปเราแล้ว
เออ
inspire ให้แบบชวนกันออกไปหาอะไรทำหาอะไรกินแบบง่าย ๆ ไม่ต้องแบบไม่ต้อง
ไม่ต้องมีแผนอะไรเยอะอะ
เออ
ใช่
แค่แบบมีหนึ่งอย่างอะก็ได้ว่าอยากไปทำอะไรแล้วก็แบบปล่อยจอยเธอฉันว่าสนุก
แค่นี้มันก็สนุกแล้วอะ แกขับรถไปเรื่อยๆ แบบแวะร้านกาแฟเปิดกระจกดมขี้วัวก็คือหอมก็คือมีความสุขแล้วอะ
เออ
ร้องเพลงต่อเพลงฉ่ำ
เออแบบอะไรแบบรอร้านอาหารที่มันแบบอร่อยอร่อยแปลกใหม่
เออ ข้างทาง ใช
มากกว่าการที่เราได้มาโฟกัสกับการแบบว่าปลายทางมาว่าแม่ผึ้งคือระหว่างทางเรา
่
joy สุดๆ
เออ
ถ้าอยากให้พวกเรารวมถึงวิเวียนนะคะแบบไป enjoy หาทำอะไรเพิ่มเติมก็สามารถบอกกันได้จริง
คอมเมนต์ได้เลย
ๆ แล้วยาวิเวียนเนี่ยก็คือคิวแน่น
เออ
ฝากวิวี recap ด้วยฝากเร็ว
เนี่ย
อ๋อเออ แล้วก็เวียนมีช่องวิวีรีแคปนะคะ ช่องสรุปข่าว ทั้งใน TikTok แล้วก็มีช่อง YouTube ของตัวเองด้วยคร
เอั
บ
ใช่แล้วนะคะ
อ
เดี๋ยววันนี้เราขออนุญาตขับรถกลับกันก่อน
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
จะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
บา
บ๊ายบาย
ย
Poocao Channel วิเวียนตื่นเต้นไหม กับการ
ตื่นเต้นมาก
กับตอนปวดขี้เมื่อกี้อะไรตื่นเต้นกว่ากัน
ตื่นเต้นสุดๆ เธอฉันเคยนั่งอั้นขี้จากหาดใหญ่ไปที่นครศรีธรรมราช
เออ
คือนั่งเขาเรียกอะไรวะรถทัวร์อะไรอย่างงี้ใช่ปะแล้วกูก็แบบว่า
เออ
แต่ว่านายหัวรถอ่ะขี้โมโห กูชอบมีปัญหากับ
เออ
Public Transport มันแบบปวดทนไปถึงนครศรีธรรมราชไปเธอแล้วฉันก็แบบเปิด
เออ
Grab ดูว่าถ้าสมมติไปถึงที่นั่นเท่าไหร่ยังไง กูตัดสินใจลงที่สี่แยกเลย ก่อนที่จะลงคนขับรถบอกจอดตั้งนานแล้วทำไมไม่ลง
เออ
แล้วกูแบบไอ้สัสขี้ก็ปวดกลัวก็กลัวเหี้ยมึงมึงขนลุกอะมันเหมือนแบบ
เออ
เหมือนผีอยู่ข้างในตัวเราอ่ะมึงที่มันอยู่แบบไม่สุขอ่ะแล้วกูแบบมันคืออาการอะไรวะ
แก
อยู่ไม่สุข
อาการปวดขี้อ่ะ